โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็ จะมาบอกกันว่า <coughs> คอมใครเป็นไรดีไม่เป็นไรอะไรยังไงนะครับ คอมเป็นยังไงเล่นเกมอะไรเอ๊ะคอมใครเล่น MTA ไม่ได้ จะอัดคลิปอย่างนี้ไม่ได้ เล่นพอตเตอร์ไม่ได้ อัดคลิปลง YouTube ไม่ได้ อะไรต่างๆครับ โหลดเกมนั้นเกมนู้น IDM ทำยังไงอะไรยังไง IDM เป็นบ้าอะไรไม่รู้ ให้ใส่รหัสถูกแล้วแต่มันไม่ให้ใช้ต้องซื้ออย่างเดียวผมจะไปแก้ให้นะครับ ก็บอก เนี่ยให้แล้วคุณจะมาบอกผมใช่ไหมว่าคุณเป็นไร คุณไปโหลดตัวนี้มาไปโหลดเนี่ย <coughs> ไปโหลดตัวนี้มาเนี่ยปุ๊บพอติดตั้ง double click ปุ๊บมันจะได้ตัวนี้มาแล้วแบบ double click ไปนะมันจะได้อย่างนี้เนี่ยอย่างเนี้ยแล้วคุณก็เอารหัสตัวเนี้ยมาให้ผมนะครับ แล้วผมจะเข้าไปทำให้นะครับโอเคผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ แต่ผมจะบอกไว้ก่อนนะตรงเนี้ยพอผมเข้าไปหน้าจอคุณแล้วคุณต้องอยู่นิ่งๆนะ ต้องไม่ขยับอะไรเลยห้ามเขียนอะไรเลย โอเคนะ โอเคก็วันนี้ก็ขอสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ